เอาโรซี่ไปไหนมาเนี่ยนี่มานั่งก่อนเก้าอี้เนี่ยโอ้สบายแล้วนี่รายการมาแล้วมาสวัสดีผู้ชมมันก่อนไหม
อืม อืม โอเคสวัสดีคุณผู้ชมก่อนโอเคสวัสดีค่ะ Hi, my name's Rosie and this is Tip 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 Tip
อ่ะ สวัสดีสวัสดีครับ อันนี้ก็ตรงก็ตีฟอ่ะ
<laughs> and you're watching your favorite show, News Babes.
News บง News Beeps
Tip
แล้วเป็นยังไงโรซี่อะ
วันนี้เป็นอะไร
หิวน้องหิวน้ำไหมเดี๋ยวไปหยิบน้องหยิบน้ำมาให้กินเอาหิวไหมเดี๋ยวหาขนมมาให้กิน
เท
จัด
ป
สวนอะนะ
ตอนนี้โรซี่ไม่เข้าใจทำไมต้องพูดว่าหิวน้ำหิวน้องหิวนี่โรซี่ไม่ get โรซี่ไม่เข้าใจเลย I don't understand.
ก็มันเป็นคำส่งคำสร้อยไง
อ่า
เข้าใจไหม
โอเคเข้าใจแล้วค่ะ
แล้วที่อังกฤษเนี่ยมันมีอย่างงงอย่างนี้ไหม
<laughs> So in England, we have something similar. It's not the same. It's called Cockney rhyming slang. Okay, so for example, in England, instead of saying the stairs, we say the apple and pears. Okay, so for example, I'm going to go down the apples and pears means I'm going to go down the
State
stairs. Stairs บันได
แล้วทำไมถึงใช้คำว่า
<laughs>
apples and pears อะครับ
คำว่า pears ก็คล้องจองกับคำว่า
Stair
stairs.
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันคือสตรง stair
We have to remember it.
ของไทยนี่สระองสระไอสระองสระอา แต่ของอังกฤษคือต้องจำด้วยว่าคำหนงคำไหนใช้กับคำไหน โอ้ ไปเราไปอ่านข่าวกันดีกว่าครับวันนี้
ได้ค่ะ
โอเคฮะข่าวนี้เลยครับผม How live streaming is transforming shopping in Thailand
อืม
การ live streaming เนี่ยพลิกโฉมการช้อปปิ้งในประเทศไทย อย่างไร
อืม
นี่ข่าวนี้เลยที่ส่งให้โรซี่อ่านนะครับ
อืม ได้ค่ะ โอเคได้แล้วอู้ประโยคนี้เลยน่าสนใจมาก With its offer of bargains, interaction, entertainment, and value to consumers, and the chance for retailers to earn significant cash, it's little wonder that live stream shopping on social media is such a big hit. There are fortunes to be made, and prominent live stream seller and well known YouTuber Pimradaporn Pimripai Benjawatanapat is living proof.
ด้วยสินค้าที่ราคาถูกเนี่ยนะครับ การมีปฏิสัมพันธ์ ความบันเทิง และความคุ้มค่าของผู้บริโภค และโอกาสสำหรับผู้ค้าปลีกที่จะได้รับเงินสดจำนวนมาก จึงไม่น่าแปลกใจเลยครับ ที่การช้อปปิ้งแบบสตรีมสดบนโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยจะได้รับความนิยมอย่างมาก มันเป็นการทำเงินมหาศาลของผู้ขายแบบ live stream ที่โดดเด่น และยูทูบเบอร์ที่รู้จักกันดี พิมรดาพร หรือพิมรี่พาย เบญจวัฒนพัฒน์เป็นข้อพิสูจน์ที่จริงที่สุดครับ แล้วจากข่าวนี้ครูโรซี่ครับ
อืม
คำไหนน่าสนใจครับ
จริงๆเรามีหลายคำที่น่าสนใจ แต่โรซี่อยากจะเริ่มด้วยคำว่า bargain
อ่า
โอเค ในประโยคนี้คำว่า bargain เป็นคำนามที่แปลว่าสินค้าราคาถูก โอเค for example, I could say to you that I think you should buy it. It's a bargain.
ฉันคิดว่าคุณควรซื้อสินค้าชิ้นนี้นะ
ใช่
เพราะว่ามันราคาถูก
ใช่ แค่5,000
5,000 ก็ไม่ถูก
<laughs> แต่อยากจะบอกว่าอีกความหมายของคำว่า bargain คือต่อราคา
ต่อก็คือต่อแบบจาก 5,000 ต่อเป็น10,000คือต่อสูงขึ้นต่อสูงขึ้นใช่ไหม
คิดว่าต้องเป็นคนบ้า
<laughs> โอเคโอเคเพราะฉะนั้นต่อราคาไม่ต่อให้สูงขึ้นนะแต่ต่อแบบให้เหลือน้อยลงอะไรอย่างนี้
<laughs> ถูกต้อง Okay.
อ่า
<laughs> So, for example, in England, it's rare for shoppers to bargain.
ในประเทศอังกฤษเนี่ยโอ้มันหายากมากเลยที่คนที่ไปช้อปปิ้งเนี่ยจะมาต่อราคา
อืม ใช่ Okay, so the next word of today is it's little wonder. So in English, we can say it's little wonder or it's no wonder. The meaning is the same. <laughs>
ก็คือไม่สงสัยเลยที่จะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้น
อืม ใช่แล้ว
ประมาณนี้
ประมาณนั้น
อ่ะลองยกตัวอย่างหน่อยครับ
For example, it's little wonder that John got fired. He's so lazy.
โอ้โห ไม่สงสัยเลยที่จอเนี่ยถูกไล่ออก
อืม
เพราะว่าจอเนี่ยขี้เกียจมา
ใช่เขาเป็นคนขี้เกียจจริงๆ
ก
Naughty John. <laughs> Or the second example is it's no wonder that tourists love to travel to the beaches in Thailand. They are so beautiful.
ไม่สงสัยเลยที่นักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาเที่ยวที่ชายหาดในประเทศไทย
อืม
เพราะว่ามันสวยงามมากเลย
ใช่มันสวย Okay. The next word of today is fortune. Actually, the word fortune has different meanings. In this news article, it just means เงินเยอะ
ยกตัวอย่างครับ
So, for example, we can say that Pimripai makes a fortune.
พิมรี่พายเนี่ยทำเงินได้เยอะมากเลย
Exactly. And as you said, the other meaning of fortune is like โชคดีโชคชะตา
โชคชะตา
โชคลาภ
โชคลาภ
เราจึงเรียกว่าหมอดูเป็น fortuneteller เพราะเป็นคนที่พยากรณ์
เป็นคนที่คอยบอกเกี่ยวกับอนาคตเกี่ยวกับโชคชะตาของแต่ละคน
Exactly. So if I say to you then, I wish you a good fortune for this year.
ฉันขอให้คุณเนี่ยโชคดีในปีนี้
ใช่แล้ว And the last word for today is living proof.
Living proof.
โอเค
Living แปลว่ามีชีวิต
ถูกต้อง
Proof แปลว่าพิสูจน์
ใช่พิสูจน์หลักฐานใช่
หลักฐาน
So if we say living proof, it's kind of like เป็นเหมือน
ประมาณว่าเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้ที่ยังมีชีวิตอยู่ยกตัวอย่างครูโรซี่ครับ
Okay, for example, if we say he is living proof that hard work pays off.
เขาเนี่ยเป็นข้อพิสูจน์เลยว่าการทำงานหนักเนี่ยจะทำให้ประสบความสำเร็จ
Try. I mean, it's just like proof, but we just emphasize living proof because they are living now. <laughs> Real proof. It's kind of like real proof.
ใช่เป็นสิ่งพิสูจน์ที่แบบจับต้องได้และมีจริง
Exactly.
ต่อไปก็ไปเจอกับพ่วง <laughs> ต่อไปก็ไปเจอกับเพียง <laughs> ต่อไปก็ไปพบกับช่วงมาดูมาดงมาดาม
Him.
Let's go let's go.
สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันมาดามมดในช่วงมาดูมาดาม ช่วงที่มาดามมดจะมาแปลความบันเทิงให้เป็นภาษาที่แสนเริงรมย์ คือ มดรู้ตัวนะว่ามดเป็นคนที่แบบสวยมากอะเดินไปไหนมาไหนหมาก็เห่าก็หอนเลยคือแบบมันสวยเนาะ เฮ้ยทำไมทีมงานไม่ปิดโทรศัพท์อะคะ ฮะ ของมดเหรอ แป๊บนึง โทรศัพท์มือถือ อุ๊ย แฟนโทรมา คือแฟนห่วงมากเพราะว่าเราสวยเนาะแฟนแบบห่วงอ่ะไม่รู้อ่ะ ฮะ คือแฟนส่งเพลงมาให้อ่ะไม่อยากฟังคนเดียว ฟังพร้อมๆกันดีไหมคะ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้นเว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม เวลาเธอนั้นมองใครกลัวก็จะคิดไปไกล
และเพลงนี้ก็คือเพลงห่วง You Are Mine ของเอิร์ธภัทรวี ถ้าอยากรู้ว่าท่อนนี้พูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไงไปชมกันเลยค่ะ
แค่ห้ามน่ารักกับใครแบบนั้น
Just don't be cute with someone else,
เว้นให้ฉันคนเดียวได้ไหม
but only with me.
เวลาเธอนั้นมองใคร
When you look at someone else,
กลัวก็จะคิดไปไกล
I'm afraid that they will get the wrong impression. คือไม่ได้อะไรนะคะมดเองก็ห่วงแฟนเหมือนกันก็ขอร้องเพลงนี้ให้แฟนฟังแบบนี้ <laughs> โทรหาแฟน Just don't be with someone else, but only with me. When you look at someone else, I'm afraid that they will get the wrong impression. เฮ้ย ก็ทำเต็มที่แล้วแหละ มันได้แค่นี้ พบกับดิฉันมาดามมดได้ใหม่นะคะ ในช่วงมาดูมาดามใน News Beeps สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ปากกาหมึกซึมภาษาอังกฤษเรียกว่า fountain pen.
แต่ถ้าอากาศเย็นเขาเรียกว่า cool weather โอ้เย็นมาพูดถึงก็มาเลย เย็นสบายจริงๆเลย